โอ้ขาหลังอุ้ยเอาย่างตามดากกันต่อยๆบะเนี้ย คือแม่กับลูกแต่ละบะนี้ ดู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 แม่สิเหมือนแม่กับลูกไหม เดินตามตูดกันดูน้องเจ้า ครับสวัสดีครับแม่ FC นี่มีกบครับกบเขียว มาหาน้องจันเจ้านะ เจ้าเห็นป่ะดิ เห็นหรือยัง เห็นแล้วนะครับ กบกับช้างครับ เอา เอาอุ้ยเห็นแล้ว ดูแล้ว กบกับช้างอันไหนนะอันไหนแข็งแรงกว่ากันนะ คือ เจ้าบอกตัวอีหยังนี่ เจ้าบอกตัวร้าย โดนจับล็อกครับ นิ่งเลย เจ้านิ่งเลย จับแขนนะจับแขนกบ กบวิ่งหนีเอา เอาเอาเอา จะหนีไปไหน เดี๋ยวดู ดูครับดู เจ้าคือสิงงโตยังนี่ ดูชนแล้วชนแล้ว หนูแข็งแกร่งที่สุดนะเจ้า กบจะขึ้นสร้างแล้ววันนี้เอา กบขึ้นสร้าง อยู่เลย นิ่งเลย <laughs> ส้นอย่างเดียว จ่าส้นเลยจ่าส้นเลย จ่าชนเลย จ่าชนเลย จ่าชนเลยเจ้า น้องกบกระโดดเอาเอา เจ้าตามเร็วเจ้าตามเร็ว แล้วตาม พี่ปื้มหยัง พี่ปื้มบ่อ้วน นี่ นี่ ปื้มบ่แม่นตัวสีเขียว อุ๊ย พี่ปื้มโดนนี้ละ ชนนะครับ เบียดกัน ขาหลังเจ้า ขาหลัง เออ เจ็บ เอา เอา ทำไมปื้มขึ้นโคมเหรอ เอา ถือกบขึ้นโคม เอา เจ้าทำยังไง จันเจ้าจะทำยังไงนะครับ ชนคืนเลย เจ้าชนคืนเลยเจ้า ส้นแห้งเหรอ ดู ดู <laughs> ตามแล้ว ตามแล้ว ตามเร็ว เร็ว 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 ตามเร็ว ตามเร็ว ไหนชุดขาดหม่องไหน เจ้าของเฮ็ดชุดขาดหม่องไหน แนะ กอดกันจ้อย ฮักกันแล้ว คือตีกันอยู่ เจ้าบ่ให้จับแล้ว อย่าจับหนู ของพี่ปื้มแล่น พี่ปื้มหนี โอ้ เจ้า เออ อย่าหนี อย่าหนีหนู หนูบ่ให้หนี เร็ว เร็ว เอา มาแล้ว เมื่อกี้ไปเอากล้วยมาครับ เอากบเอากล้วยให้ช้างนะ กบเอากล้วยให้เจ้านะ เร็ว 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 กบจะเอากล้วยให้ช้างครับ จ้าสวยเร็ว จ้าสวย เอาบ่กล้าจ้าแล้ว บ่กล้า จ้าสวย เอ้า กบกินดิ เอา กบแย่งกิน เอา เอา กล้วยหาย เอา ได้กินกล้วยแล้ว
ตามกบมา ตามกบมา
กินอยู่ ว่า ตามแล้ว ตามแล้ว ไป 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 ซนเลย ซนเลย บ่มีกล้วยแล้ว ซนเลย ซน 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 เอาแล้ว ไม่มีกล้วยนะ เป็นศัตรูกันนะ ไม่มีของกิน พี่เป็นศัตรูนะ ดู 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 ไม่มีของกินนะ เดี๋ยวหนูเคี้ยวก่อน ชนเจ้าชนเลยชนชน เจ้าชนเลยเร็วเร็ว ก่าชนกบเลยเร็วเร็วเร็ว เอาคือยังตามหักกันเลยติบันนี้ เจ้าจะงับนะ เจ้าจะงับกบนะครับตอนนี้ เจ้าจะงับกบ เอาย่างตามด่ากันต่อยๆบันนี้เอา คือแม่กับลูกแต่ละบันนี้ ดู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 แม่สิเหมือนแม่กับลูกไหม เดินตามตัวกันดูนั่นเจ้าชน เจ้าชนชน โอ้ โอ้ กบเม เจ้าส้นเทือเดียวเลย ดูดูครับดูดู โอ้โห ส้น เจ้าชนเลย เออ ก็ไปยืนแนมหนากันนะเอา เอา ชนเอาดูดูโอ้โห เจ้าชนกบไม่เข้านะครับ เอาโดนจบกบล็อกคืนเอาเอา เอาโดนกบล็อกเอา เจ้าทำไง นิ่งเลย เจ้าขยับไม่ได้แล้ว เจ้าโดนกบล็อกเอา เห็นจังไหนเจ้าเห็นจังไหน เออเหวี่ยงงวงไป เออ โอ้ขาหลังอุ้ย บอกเลยอย่าซ่ากบอย่าซ่า ซ่าหรอ โอ้ ส้นแล้วส้นแล้วเอาจริงแล้วเมื่อกี้ยำอยู่ ผลักหนูทำไม ทำหนูทำไม เมื่อยเบิดเมื่อแห้งแล้วมื้อนี้ วันนี้หนูยังไม่นอนเฉยๆแรงหนูน้อย แต่ว่าหนูก็มีอยู่ชนเลย ดูชนพุงครับหัวกับพุงครับ หัวกับพุงครับสู้หัวไม่ได้นะครับ โอ้ขาหลัง มาสุดทุกกระบวนท่า นกแต้แว่ครับ โอ้ ส้นกบแห้งเท่กบพังเบิดเลยน่ะ ส้นเลยจ่าบอกชนเลย เอาโดนกบล็อกเอากบแอบข้างหลัง อ้าวไม่เป็นไรหนูหันมาก็ได้เอาตีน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 เหยียบตีนก่อน โอ้โอ้โอ้ ยังโอ้ โอ้ มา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 พอแล้วมามาจ้าพอมามามา เอากล้วยให้กินเนี่ยอันสุดท้ายเอาโอ้โหเครียดเครียดเครียด กบนี่เฮ็ดหลายดิเอากล้วยให้กินเอา
เออ
กบพี่ปื้มเองอ่ะนี่กล้วยโอ้ อันนี้นี่นี่เอากล้วยกล้วยให้น้องเอา จะได้เศร้าจะได้ออกมา
เอาจ้า
โอ้
กล้วย
จ้าสวยสวย สวยสวยไอ้ขี้โกง
เดี๋ยว
อย่าขี้โกงเลย ยกงูขี้โกงอีกแล้ว
หายใจดีจ้า
จ้าสวยสวย สวยโอ้ย โอ้เอา กินได้อยู่นะครับ เอาปิดคลิปนะกบ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ ช่องพี่ปื้มมังกร Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับ สวัสดีครับ